วันนี้วัยรุ่นไทยเขาคุยอะไรกัน
ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ของเล่นรถเสื้อผ้าการไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
เท่าที่รู้คือตอนนี้ลูกสนใจเรื่องเกม
ไม่ค่อยรู้ค่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ดารานักร้องฮะ
นักเรียนกินเที่ยวอะไรเงี้ย
ความรักค่ะ
เราจะมารู้ทันลูกกับภาษาที่เขาคุยกันทำให้เรื่องสุขภาวะทางเพศเป็นเรื่องพูดง่ายขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นกับเกมสุขเพศ ยังจำคำศัพท์วัยรุ่นสมัยคุณยังอ้อได้ไหม
จ้าบไหม
เฟิร์สการ์ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เด็กฮาร์ด
แจ๋วว่ะ
ระเบิดระเบ้อ
จิ๊บจอย
เลิศสแมนแต่ง
เด็กสมัยนี้เขาไม่พูดแบบนี้กันแล้วรู้ยัง แล้วคำนี้ล่ะรู้ไหมว่าวัยรุ่นเขาแปลว่าอะไร
คำว่าหมออ้อยเหรอคะ
อืม
รู้แต่ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ
ไม่รู้จักเลย
สาวสวยที่เปิดคลินิกอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เสริมสวยอะไอหมออ้อยที่ที่เป็นเป็นที่เป็นพึกพึกคลินิกอะไรนั่นนะคะ
แปลว่าขนเพชร
โอกาสทองเรื่องเพศยิ่งพูดง่ายยิ่งเข้าใจง่ายเราจะมาเรียนรู้วิธีการพูดเรื่องสุขภาวะทางเพศที่ถูกต้องกับภาษาของลูกๆกันกับคำถามสามข้อจากศัพท์หนึ่งคำในสถานการณ์จำลองและสามตัวช่วยใครจะหลอกใครจริงใจอยู่ที่คุณเลือกจะเชื่อใคร หมออ้อยมีไว้เพื่ออะไรคะ
อยากบอกเลยว่าหมออ้อยมีไว้เพื่อซับเหงื่อจริงๆค่ะเชื่อเรานะไม่รู้จะโกหกทำไมอ่ะ
เพราะหมออ้อยมีหน้าที่ป้องกันการเสียดสีแล้วก็ตรงนั้นน่ะมีการขยับบ่อยๆอืมดังนั้นต้องเชื่อฉันนะมั่นใจมาก
จริงๆแล้วอะหมออ้อยอะมันช่วยกรองฝุ่นแล้วมันก็ช่วยปกป้องแบบกลิ่นโชยที่มันอยู่ข้างในของเราไม่ให้โชยออกมาข้างนอกแหละเชื่อตูเถอะนะ
ข้อสอง
น่าจะเป็นการฝุ่นมากกว่าแต่กลิ่นนี่ผมไม่แน่ใจนะ
ข้อที่สามค่ะ กลิ่นค่ะ เลือกข้อสามแล้วกันค่ะค่ะเลือก
มันก็ไม่ใกล้เคียงมากแต่คิดว่าคำตอบที่สองน่าจะโอเคสุดน่าจะใช่มากกว่า
หมออ้อยมีไว้เพื่ออะไรคะ
ลูกคะแม่จะพาไปดูค่ะว่าหมออ้อยคืออะไรแล้วก็จะบอกด้วยว่ามันทำหน้าที่อะไรและให้ดีต้องอย่างไร ไปคุยกันหมออ้อย
โอกาสทองยิ่งพูดง่ายยิ่งเข้าใจง่ายลุ้นรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับสามคำถามง่ายๆถ้าคุณพร้อมไก่อ้นก็พร้อมแล้วพบกันวันอาทิตย์ สี่โมงเย็น Spring News เกมสุขเพศโอกาสทองเรื่องเพศยิ่งพูดง่ายยิ่งเข้าใจง่าย